ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะนำเสนอ เบียร์ หมักผมพร้อมไข่ ไข่นี่จะใช้แต่ไข่แดงนะคะ ก็จะบอกว่าสูตรการหมักผมคือถ้าเราเอาไว้ผมยาว ผมยาวของเราเนี่ย การบำรุงอ่ะ มันมีหลายขั้นตอนในการบำรุงนะคะเพื่อนๆ คือจะบอกว่าผมยาวอ่ะเขากินเลือดเป็นอาหารทีนี้น้ำหล่อเลี้ยงอ่ะบางทีเขาไม่พอ ก็จะทำให้ผมเรากระด้างนะคะ พอผมเรากระด้างแล้วผมเราก็หงอกไวแล้วผมก็ร่วงด้วยนะคะ ก็จะดูว่าทำไมผมพี่ถึงได้ยาวแล้วก็เยอะด้วยวัย ก็จริงๆแล้วเนี่ยตรงกลางเห็นไหมคะ ผมสมบูรณ์หมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ผมจะสมบูรณ์มากเลยอะค่ะ ค่ะ ก็คือพี่อะเวลาอยู่บ้านอะจะหมักตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นน่ะคือสูตรของที่พี่เรียนมาแล้วก็มีความรู้ในเบื้องต้นก็คือจะบอกว่าการหมักผมอะมีเยอะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ในไข่เรารู้อยู่แล้วว่าเขามีโปรตีนสูงนะคะ เราก็เทเบียร์ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เบียร์ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณครึ่งแก้ว เดี๋ยวลองตวงดูนะคะ อ่า ประมาณครึ่งแก้วนะคะ แก้วชงกาแฟเนี่ย ค่ะ ประมาณครึ่งแก้ว เราก็เทใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ต่อยไข่ลงไปนะ เบียร์จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ ต่อยไข่ใส่ลงไปนะคะ อ่า ทีนี้เราก็ได้ไข่แล้ว แล้วก็เอาแต่ไข่แดงนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เอาแต่ไข่แดงนะคะ อ่า โอเค ในไข่จะมีโปรตีนและวิตามินสูง แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ทำง่ายค่ะ เคล็ดลับสูตรนี้ค่ะ คือตัวเนี้ยสูตรจะช่วยให้เส้นผมแข็งแรง ลดปัญหาผมร่วงนะ และทำให้ผมอะมีน้ำหนัก อ่า ทีนี้เราก็จะได้ออกมาในรูปลักษณ์แบบนี้แล้วนะคะ เย็นค่ะ เบียร์จะแช่เย็นไว้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วเราก็เตรียมผ้าไว้ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราก็เอาผ้าห่อ อ่า อันนี้เป็นสูตรหมักเบียร์นะคะ หมักกับไข่แดง อ่า เสร็จแล้วก็ง่ายๆ เทใส่ปากที่สามารถไอ้นี่ อ่า โอเคนะคะ แล้วก็เทใส่ขวด เดี๋ยวเราก็หยอดใส่ผม อ่ะ โอเคนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ขั้นตอนนี้ก็เบื้องต้นเลย ช่วยหยุดผมร่วงให้เราด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญถ้าใครไม่มีปัญหาอะไรก็คือ เอ่อ ผมจะเงางามมีน้ำหนักแน่นอนค่ะ แล้วผมก็ได้รับวิตามินสูง คือวันหยุดอยู่บ้านน่ะ อาทิตย์หนึ่งก็ทำสักหนหนึ่งนะคะ ก็ค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำต่อนะ ค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ขวดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการหมักก็ ก็คือไข่หนึ่งฟอง เบียร์ครึ่งแก้วนะคะ ก็เบียร์จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ไม่ต้องเอาเหมือนเรานะ อ่า โอเค ก็น้ำไข่ขาวก็ยังอยู่นี่นะคะ ก็อ่ะทีนี้ทำการหมักกันเลยนะคะ เนี่ยผมเยอะเลยค่ะ ก็หยอดเอาหยอดลงไปเลยนะคะ แล้วก็ยียีแบบนี้ค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ หมักลงไปนะคะเพื่อนๆ ใช้ให้หมดเลยนะคะ เบียร์ครึ่งแก้ว โห เย็นหัวมากเลย ขยุ่มขยุ่มลงไปเลยนะคะ เอาละค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนี่ก็เทใส่มือ ลูบผมค่ะ ลูบเส้นผม จะมาใส่รูปเส้นผมเลยค่ะ เอาละค่ะ ในไข่ก็มีโปรตีนอยู่แล้วนะเพื่อนๆ เราก็ได้โปรตีนค่ะ ช่วยปรับสภาพเส้นผมให้เงางามด้วยนะคะ ก็วิตามินเขาสูง อ่ะ เนี่ยสูตรนี้เป็นสูตรง่ายมากเลยทำอยู่บ้านก่อนสระผมนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าใครผมมันแนะนำให้สระผม อ่า ให้สระผมก่อนนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ สี่สิบห้า นาทีอะ หรือจะชั่วโมง เอ่อ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่เราเลย อ่า ทีนี้ก็เปียกหมดแล้วนะคะ แล้วก็หยอดลงไปเรื่อยๆ อ่ะค่ะ ทีนี้ก็ยังไม่หมดนะคะ ก็เทใส่อีก ใช้ให้หมดไปเลยนะคะ อ่าค่ะ ก็หยอดใส่หัวไปอีก สโลมให้ทั่วนะคะ โอ้เปียกซอกแล้วค่ะ คือถ้าเราจะเอาไว้ผมยาวอ่ะ เราก็ต้องบำรุงให้มะให้หนักเลยนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็ดูสูตรของพี่ก็ได้ค่ะ สูตรของพี่จะเยอะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เปียกทั่วหัวแล้วนะคะ ค่ะ พวกนี้ก็จะช่วยลดหงอกนะคะ แล้วก็ลดผมร่วง แล้วก็เป็นอาหารเสริมของเส้นผมอย่างดีเลยค่ะ ผมจะนุ่ม แล้วก็มีน้ำหนักผมที่ใครแห้งกรอบอะทำได้เลยค่ะ สูตรนี้ เอาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ก็ตอนนี้ก็เปียกทั่วแล้ว นี่ดูผมเห็นไหมคะ ผมเยอะค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ก็ก้มหยอดไปข้างหลังหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ ทำเลยค่ะ ทำเองอยู่บ้าน ช่วงนี้โควิดนะ ก็หาอะไรทำกิจกรรมทำเอาจะได้ไม่เซ็ง เอาละค่ะ ทีนี้ก็อึ๊บ เปียกทั่วแล้วนะคะ ก็ยังไม่หมดค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ พอเหลือเท่านี้นะคะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เราก็มวยผมขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะ หมักผมนะคะ ติดกิ๊บเลยอ่าติดกิ๊บไว้อย่างนี้นะแล้วก็เราจะต้องมีผ้าผืนหนึ่งนะคะก็ นะคะชามอันนี้คือน้ำธรรมดานะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำอุ่นนิดนึงนี่นะคะกระติกนะคะ คือความอุ่นเนี่ยเขาช่วยเปิดเกล็ดผมเขาเรียกว่าอบไอ้น้ำแบบธรรมชาติแต่จริงๆแล้วตัววิตามินโปรตีนต่างๆแล้วก็แร่ธาตุต่างๆเนี่ยเขาจะซึมสู่เกล็ดเส้นผมดีนะคะเนี่ยค่ะพอเสร็จแล้วก็เอาผ้าผ้าคุณหนูเนี่ย เห็นไหมคะทีนี้น้ำอุ่นจะอยู่ในผ้าหมดแล้วนะคะเห็นไหมคะอ่าทีนี้เราห่อเลยค่ะเพื่อนๆอ่ะ โอ้ อุ่นเลยค่ะพออย่าร้อนนะเอาแค่อุ่นๆพอ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะแล้วเราก็ทำงานบ้านไปส่วนน้ำที่เหลือทำยังไงเราก็นี่ หยดเข้าไปอีกเลยแล้วก็ตบนะคะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมคะ นี่น้ำที่เหลือ ก็หมดแล้วนะคะน้ำครึ่งแก้วไข่แดงหนึ่งฟองนะคะก็ สูตรเบียร์กับสูตรไข่ก็คือทำให้ผมมีน้ำหนักผมแห้งกรอบชี้ฟูก็จะสู่สภาพ อ่า ดีขึ้นนะคะในเบื้องต้นเลยคือบางทียาสระผมอะถ้าเกิดเรา มันไม่พออะเราต้องหาอะไรบำรุงคือตัวพี่เองพี่จะหาบำรุงอาทิตย์หนึ่งพี่จะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆก็ตอนนี้เราจะรู้สึกความอุ่นคือใช้ความอุ่นนะห้ามร้อนเด็ดขาดเขาจะเปิดเกล็ดเส้นผมโดยธรรมชาติอะพอเวลาถูกความร้อนรุมขนเขาเปิดทีนี้แหละสิ่งที่เราบำรุงเข้าไปนะคะก็จะซึมเข้าไปได้ง่ายทีนี้เราทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่งเนาะแล้วเราค่อยสระผมก็เพื่อนๆลองทำดูค่ะสูตรเบียร์กับไข่นะคะใช้ไข่แดงนะคะหนึ่งฟอง ค่ะแล้วก็เบียร์ครึ่งแก้วครึ่งแก้วกาแฟนะคะอันนี้น้ำไข่ขาวเดี๋ยวเราเอาไปทอดไข่ได้ ก็ เดี๋ยวจะมาดูว่าหลังที่สระผมแล้วเราใช้อะไรสระผมกันนะคะรอสักครู่ค่ะ ค่ะสำหรับแชมพูลดหงอกของพี่นะคะก็จะเป็นสมุนไพรตัวนี้จะมีน้ำมันมะพร้าวนิดน้ำมันงาหน่อยแล้วก็วิตามิน บี ห้า แล้วก็ดอกอัญชันดอกอัญชันใส่เยอะมากเราเน้นลดหงอกนะคะในเรื่องของชมพูชมพูแล้วก็หลังที่เราล้างแล้วก็จะใช้เซรั่มโคโคนัทนะคะตัวนี้ก็ใช้คู่กันแต่จะบอกว่า คลิปพี่ส่วนมากจะเป็นลูกค้าที่ร้านเยอะมากก็จะบอกว่าใครที่มีครีมนวดอยู่นะคะทำแบบนี้เลยนะคะก็แกะผมออกก่อนค่ะ หลังจากหมักไปห้านาทีสิบนาทีแล้วเราก็แกะสิบนาทีนะแกะแล้วเดี๋ยวเราหมักใหม่ นี่นะคะตัวนี้เป็นน้ำมันงาน้ำมันมะพร้าวงางาที่ใส่เยอะมากแล้วก็ดอกอัญชันนะคะแล้วก็เขาไม่ได้ใส่สารกันบูดคุณลูกค้าต้องมือแห้งๆก่อนนะคะแล้วก็ฟักออกไป เนี่ยค่ะ อ่าแล้วเราก็ ลูกผมเราก็หมักไปที่เส้นผมนะคะคือช่วยเขาอีกแรงหนึ่งค่ะสารอาหารจะได้เยอะๆเอาละค่ะแล้วเราก็ติดกิ๊บไว้เหมือนเดิมนะคะเนี่ย เอาละค่ะผมก็จะเยอะแยะหน่อยนะคะ ก็ ติดกิ๊บไว้เหมือนเดิมนะคะ เอาละค่ะทีนี้ได้แบบนี้แล้วนะคะแล้วก็ผ้ายังอุ่นอยู่นะคะเราก็ห่อเหมือนเดิมอ่าทีนี้ก็โอเคเลย อันนี้สำหรับลูกค้าพี่ที่มีครีมนวดผมงาดำมะพร้าวมันมะกอกและวิตามิน บี ห้า นะคะสำหรับลูกค้าที่มีอยู่แล้วก็เอามาห่อได้เลยค่ะห่อไปพร้อมกันเลยนะคะแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะก็ จะบอกว่าเบียร์กับไข่ไข่เราก็รู้อยู่แล้วมีทั้งโปรตีนและวิตามินต่างๆนะคะส่วนเบียร์ก็ทำให้ผมอะหนังศีรษะสะอาดแล้วก็เย็นแล้วก็สดชื่นนะคะ แล้วก็ปรับสภาพเส้นผมเราที่แห้งกรอบกรอบมากๆหรือแตกปลายมากๆอะเร่งด่วนเลยคือต้องเอาไข่เอาแต่ไข่แดงนะคะเพื่อนๆก็ในเรื่องของผมร่วงเส้นผมไม่มีน้ำหนักจัดไปเลยค่ะคู่นี้นะคะเบียร์กับอ่าไข่แดงหนึ่งหนึ่งลูกนะคะเพื่อนๆแล้วก็ขั้นตอนทำตามพี่แล้วก็พยายามหาสมุนไพรมาสระถ้าเราอยากจะบำรุงหรือฟื้นฟูหรือเน้นลดหงอกใช้ผลิตภัณฑ์พี่ ติดตามคลิปไว้แล้วก็เวลาพี่ออกงานอ่ะพี่จะโพสต์ไปหาพี่ไปดูได้ว่าทำไมพี่ถึงยังไม่ผมยังไม่งอกอาจจะดีๆหลงมาเส้นหนึ่งนะคะมันเพราะแต่พี่ก็จะไม่นี่บางทีพี่ก็เอายาย้อมแตะๆนิดๆๆพี่จะไม่ถอนเด็ดขาดก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคะเกี่ยวกับ ชุดผมลดหงอกเนี่ยค่ะก็เป็นยาสระผมดอกอัญชันแล้วก็มีส่วนผสมของสมุนไพรอื่นๆนะไม่ใช่ว่ามีแค่อัญชันอย่างเดียวนะคะแล้วก็เซรั่มมะพร้าวก็ เอ่อทำให้เส้นผมนุ่มชุ่มชื้นผมที่ขาดอะจับแล้วขาดเปาะเปาะเปาะตัวเนี้ยเขาจะเข้าไปเติมเต็มแล้วสร้างเกล็ดน้ำหล่อเลี้ยงให้นะคะเพื่อนๆแต่ที่สำคัญเรามี Sun Protect นะคะก็คือคุณไปเจอแสงแดดไปเจอความร้อนก่อนที่คุณจะเป่าก่อนที่คุณจะหนีบอะคุณลงตัวนี้ก่อนนะคะลงน้อยๆนะคะเสร็จแล้วก็พี่จะบอกว่าครีมนวดของพี่อะก็ฟื้นฟูเส้นผมคือเราออกแบบมาเกี่ยวกับการ หยุดผมร่วง หยุดผมแตกปลายนะคะหยุดผมขาดผมกระด้างผมไม่มีน้ำหนักก็คือชุดนี้เลยค่ะก็ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ ถ้าคุณลูกค้าไม่ไม่แน่ใจก็เวลาพี่ไปออกงานกดติดตามไว้เวลาพี่ไปออกงานขอไปดูพี่ได้เลยว่าไปขอดูผมไปขอดูรากผมพี่ได้เลยแล้วคุณจะทึ่งนะคะ ผลิตภัณฑ์ของพี่ขายความจริงนะคะแล้วก็ใช้จริงจะดูว่าใช้จริงจริงๆแต่ละคลิปเราก็จะออกมานะคะน้ำก็จะข้นคักดูสีสีติดก็คืออัญชันเนี่ยเรามีสวนปลูกเองก็คือเราใส่เยอะมากนะคะคุณลูกค้าก็ไม่ต้องกลัวเลยเพราะผลิตภัณฑ์พี่อ่ะก็จะดูแลดีแต่ว่าเวลาเราผมยาวอ่ะก่อนเราสระผมอ่ะพี่ก็แนะนำให้เราดูเส้นผมฟื้นฟูเส้นผมให้ดีๆค่ะก็ขอบคุณที่ใช้เวลาในการดูคลิปนี้นะมานะคะก็สนใจก็ติดตามไว้นะคะเดี๋ยวพี่จะมีอีกประมาณอีกเยอะหลายสูตรเลยที่พี่มีความรู้ไว้ก็คือเป็นต้นทุนถูกๆอ่ะก็ก็ประหยัดตังค์เพราะเบียร์เราดื่มกันอยู่แล้วใช่ไหมเราก็เหลือไว้นิดนึงอืมถ้าเราไม่ดื่มแฟนดื่มก็ขอแฟนเขาไว้สักหน่อยบอกคุณเหลือไปสักประมาณ ครึ่งแก้วอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยตอนเนี้ยความรู้สึกก็คือหนังศีรษะพี่เย็นมากเลยมันแบบเหมือนมันได้บำรุงอ่ะมันซึมเข้าไปอะไรเงี้ยส่วนเบียร์จะแช่เย็นหรือไม่แช่เย็นก็ได้นะคะเสร็จแล้วอย่าลืมผ้าชุบน้ำอุ่นไว้เป็นชั่วโมงนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสระผมกันส่วนการสระผมอ่ะแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสมุนไพรนะก็ใครมีอยู่แล้วก็ใช้ไปก่อนแล้วถ้าหมดแล้วก็โทรสั่งซื้อได้ขวดละสองร้อยแปดสิบนี่ใช้ได้สามเดือนนะคะถ้าเป็นท่านผู้ชายก็ใช้ได้สี่เดือนนะคะเพราะว่ามวลของน้ำจะเข้มข้นและหนาแน่นมากเหนียวเหนียวแต่ว่าเวลาล้างออกอะผมสะอาดสะอาดคุณไม่ใช่ว่าเหนอะหนะนะเส้นผมจับดูจะรู้สึกว่าสะอาดแล้วผมมีวอลลุ่มด้วยนะคะผลิตภัณฑ์เราอะเพราะว่าทำให้หนังศีรษะสะอาดแล้วก็บำรุงไปพร้อมกันนะคะก็ ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะก็ถ้าสนใจก็โทรสั่งซื้อได้แล้วก็ติดตามได้แล้วมีการบำรุงมีฟื้นฟูเส้นผมหลายรูปแบบนะคะแล้วก็ต้นทุนถูกๆขอบคุณมากค่ะ